สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมแล้วก็สมาชิกท่านใหม่ๆด้วยนะคะ ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้า สวยด้วยแดดแรง แก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิม เติมต่อดินสอ พอง ช่างขยันการเรือนมิแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมออมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปองค่ำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพ คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้นเลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที่บ้านเรือน สาตา พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน ขอบคุณ